โครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ขยายผลบ้านพี่เมืองน้อง ผนึกกำลังสร้างความมั่นคงทางอาหาร สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพาน ขอนำเสนอ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมพื้นที่ของครัวเรือนผู้นำที่มีการพัฒนาพื้นที่ของตนเอง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง และโคกหนองนา ครัวเรือนของผู้นำการเปลี่ยนแปลงท่านนี้ ได้มีการเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาพัฒนาชุมชน และเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านกสิกรรมธรรมชาติ การปลูกพืชผักไว้เป็นคลังอาหาร สร้างความมั่นคงทางด้านอาหารด้วยการเลี้ยงสัตว์ไว้ทานเอง และยังสามารถขายผลผลิตเพื่อสร้างรายได้ตลอดทั้งปี อย่างเช่น ไข่เป็ดและปลานิล
เป็นติ๊กๆครับผมการได้นำเรียนว่าตรงนี้หญ้าแฝกได้รับสนับสนุนจากจากทางของกรมที่ดินนะครับก็ได้ปลูกแฝกยาวตรงนี้เพื่อ